อ้าวมาเรื่องของครูกิจหลีกภัยกันสักหน่อยนึงค่ะผู้ฟัง เพราะว่าท่าทางจะยังไม่จบค่ะผู้ฟังคดีนี้ แม้ว่าศาลเนี่ยจะพิพากษาตัดสินไปแล้ว แต่ว่าล่าสุดปปช.เตรียมนะคะอุทธรณ์คำพิพากษาเรื่องนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้เท้าความกันนิดนึงนะคะศาลอาญาทุจริตและก็ประพฤติมิชอบภาคเก้ามีคำสั่ง พิพากษาตัดสินจำคุกครูกิจหลีกภัยนะคะ ตอนสมัยดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบจ.ตรังค่ะ เป็นเวลา สาม ปี สี่ เดือนปรับอีก หกหมื่นแปดพัน บาท แต่ว่าโทษอาญาเนี่ยให้รอลงให้รอลงอาญาไว้เป็นเวลา สอง ปีค่ะ จากคดีทุจริตเรื่องของการเช่าท่าเทียบเรือนาเกลือ เพื่อใช้ประกอบกิจการท่าเรือใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยตามรายงานข่าวของ สำนักข่าวอิสรานะคุณผู้ฟังอาจจะย้อนไปนิดนึงนะสำนักข่าวอิสราเนี่ยเขารายงานความคืบหน้านะคะ ว่าเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาที่ประชุมของปปช.มีมตินะคะไม่อาจเห็นพ้องกับคำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเก้าค่ะ เห็นควรนะคะปปช.ก็เห็นควรว่าจะอุทธรณ์คำพิพากษาที่ว่านี้ในประเด็นการรอลงอาญาครูกิจหลีกภัยในคดีนี้ค่ะผู้ฟังอ่านี่เขานี่เขามองงี้นะเขาบอกมองว่าแม้ว่าสรุปแล้วมีความผิดแล้วก็ให้รอลงอาญาแต่ว่าทางปปช.เขาบอกว่าไม่ได้ปปช.เขาไม่เห็นด้วยไม่เห็นพ้องกันค่ะก็เลยเห็นควรว่าจะอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลค่ะอ่าคดีนี้นะคะคุณผู้ฟังต้องเท้าความอีกปปช.เนี่ยเขาลงมติมีมติตั้งแต่หกเจ็ดชี้มูลความผิดค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็ส่งเรื่องไปที่ศาลใช่ไหมคะอ่าหลังจากที่พบว่ามันมีการทุจริตเกี่ยวกับการทำสัญญาการเช่าท่าเทียบเรืออาคารนะคะของตำบลนาเกลืออำเภอกันตังจังหวัดตรังนี่แหละนะคะเพื่อใช้ประกอบกิจการเดินเรือทะเลเนื่องจากต้องขออนุญาตต่อกรมเจ้าท่าแล้วก็มีอัตราค่าธรรมเนียมที่ต้องเรียกเก็บจากผู้ใช้บริการแล้วก็ค่าอุปกรณ์ที่ใช้การลำเลียงขนถ่ายสินค้ารวมทั้ง ไม่ได้เสนอข้อมติจากสภานะเหมือนเหมือนว่าต้องขอก่อนขอมติจากสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังก่อนแต่ว่าไม่ได้มีการขอความเห็นชอบจากทางผู้ว่าและก็ไม่ได้ดำเนินการโดยการประมูลตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยดังนั้นนี่แหละค่ะเขาก็เลยมองว่าเป็นข้อทุจริตแล้วก็มีเหตุนะคะมีเหตุให้ไม่สามารถเรียกเก็บเงินค่าธรรมเนียมในการออกใบแจ้งหนี้ไว้ก่อนได้ดังนั้นบริษัทที่เป็นคู่กรณีก็คือบริษัทซูไกจำกัดค่ะผู้ฟังดังนั้นมันก็เลยไม่เป็นรายได้ของอบจ.ถูกไหมคะเออเขาบอกว่าเอกชนเนี่ยเข้ามาใช้เครื่องจักรแต่ละวันเนี่ยใช้เครื่องจักรประมาณ ห้าถึงแปด คันเออแล้วก็มาจอดแบบจอดทั้งวันทั้งคืนด้วยนะคะแต่กลับกลายว่าไม่มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในส่วนของเครื่องจักรที่บริษัทซูไกเนี่ยนำมาไว้ในพื้นที่นะคะในท่าเรือที่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็ปปช.เดือนกุมภาพันธ์ประมาณปลายปลายเดือนปปช.จังหวัดตรังเนี่ยก็เลยชี้มูลความผิดนะคะสมัยที่ครูกิจหลีกภัยเนี่ย ดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ไปรวมกับพวกเนี่ยสิบสามคนเรื่องของการจัดซื้อที่ดินเพื่อนำมาก่อสร้างกันผู้ฟังนะคะกระบวนการหลังจากที่ปปช.เนี่ยส่งเรื่องไต่สวนเอกสารสำเนานะคะคำวินิจฉัยไปยังให้อัยการสูงสุดเพื่อดำเนินคดีค่ะผู้ฟังตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรอผลพิพากษาอยู่อีกหนึ่งคดีค่ะผู้ฟังอันนี้เป็นอีกหนึ่งคดีนะไม่เกี่ยวกับที่ปปช.เนี่ยเขาอุทธรณ์คำพิพากษาอันนี้ไปนะคะผู้ฟังที่ให้รอลงอาญาครูกิจเป็นเวลาสองปีด้านนี้เขาบอกว่าเขาไม่เห็นพ้องไม่เห็นตามศาลดังนั้นก็เลยอุทธรณ์ดิฉันก็เลยบอกว่าเรื่องยังไม่จบแล้วก็มีเรื่องที่ปปช.ของตรังนี่แหละชี้มูลความผิดเรื่องของการจัดซื้อที่ดินเพื่อนำมาก่อสร้างท่าเทียบเรือค่ะผู้ฟังอันนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลพิพากษาอีกหนึ่งคดีนะผู้ฟังค่ะโอ้นะคะครูกิจหลีกภัยนะคะตอนนี้เนี่ยอายุแปดสิบเก้าปีแล้วนะคะก็เป็นที่ทราบกันว่าเป็นพี่ชายของคุณชวนหลีกภัยค่ะผู้ฟังอดีตนายกรัฐมนตรีครูกิจเนี่ยดำรงตำแหน่งนายกอบจ.เนี่ยยาวนานมาถึงยี่สิบห้าปีหรือว่ากว่าห้าสมัยนะคะอืมห้าสมัยเลยนะยี่สิบห้าปียาวนานพอสมควรค่ะผู้ฟัง